ค่ะพี่ๆใครที่ตามหารถปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์แค่หมื่นเดียวคุณพี่เดี๋ยวไปชมในคลิปเต็มได้เลยนะคะคันนี้หน้าหมูป่าด้วยเป็นกระบะแคปเตี้ยนะคะรถใช้งานมือเดียวค่ะคุณพี่สภาพกริบมากเลยรายละเอียดตัวรถนะคะคุณพี่จะเป็นยังไงไปดูกับกางเต็นท์เลย รถเข้าใหม่ค่ะคุณพี่ขาคันนี้นะกระบะแคปคุณพี่ปี สองพันยี่สิบสาม Toyota Revo สองจุดสี่ เอ็น ที Z Edition นะคะโอ้โหพี่ขาสภาพนี่ใหม่กริบเลยนะเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคุณพี่ดูจากด้านหน้าคุณพี่กรอบโคมไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกเลยขาวๆใสๆอย่างนี้เลยนะคะไฟเป็นแบบฮาโลเจนนะคะกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมริ้วรอยไม่มีเลยคุณพี่เห็นไหมคะโอ้โหสภาพสวยมากเลยนะนี่ให้ดูคันนี้รถใช้งานมือเดียวนะคะรถหน่วยงานสีเทาดำค่ะคุณพี่ค่ะสีเป็นสีเทาดำนะคะคุณพี่หูกระจกนะปรับพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนี่แบบนี้เลยใหม่ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะคันนี้สภาพกริบมากมาพร้อมกับนี่ล้อแม็กที่เดิมๆจากโตโยต้านะตัวน็อตนะอยู่ครบทุกตัวเลยค่ะคุณพี่ซุ้มล้อด้านในคุณพี่เห็นไหม นี่ค่ะจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะซุ้มล้อด้านในนี่ไม่มีรอยการใช้งานเลยคุณพี่คะเหมือนแบบขับมาจากแบบโรงงานผลิตแล้วเอาออกมาขายรถมือสองที่เพชรยนต์เลยนะพี่นะเนี่ยตัวน็อตนะอยู่ครบทุกตัวเลยค่ะคุณพี่ เนี่ยโครงสร้างซุ้มล้อด้านข้างนะคะไม่มีรอยแบบถลอกหรือทำสีเลยนะคุณพี่คะเนี่ยมองสันด้านข้างนี่รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยนะคะสภาพใหม่มากเลยจริงๆนะใครที่ตามหารถปี ยี่สิบสาม รถใช้งานแค่ปีเดียวคุณพี่คะต้องมาจัดแล้วนะหูเอ่อตัวคิ้วกันสาดด้านข้างนะคะเป็นรีโวติดตั้งมาให้นะคะแม็กไลเนอร์พี่ดูจากด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยการใช้งานเลยเห็นไหมคะ คุ้มค่ามากนะพี่นะถ้ามาจัดคันนี้นะคะคุณพี่คะเหมือนคุณพี่ได้รถป้ายแดงเลยและและในราคาหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกันนะคะเพราะราคาอยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะไฟท้ายนี่เป็นแบบ แอล อี ดี นะคุณพี่กรอบไฟนี่เห็นไหมคะ ไม่มีรอยแตกเลย นะสภาพกริบมากเลยค่ะคุณพี่คะ นี่ด้านหลังนะคะไฟเบรกนี่มีติดตั้งมาให้นี่ค่ะโลโก้โตโยต้านะอยู่ครบใสๆวิ้งวิ้งเลยนะฝั่งนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็ไม่มีรอยแตกนะพี่นะ เห็นไหมคะ แคปเตี้ยในราคาเบาๆเห็นไหมคะ นี่แม็กด้านหลังนี่เห็นไหมคะตัวยางคุณพี่ดอกยางนี่ยังลึกชัดอยู่เลยนะคะไม่มีการใช้งานเลยคุณพี่คะ เห็นไหมคะตัวยางนะคะเป็นของดันลอปนะก็เดี๋ยวกางเต็นท์จะเช็คปียางให้นะคะถ้าหมดอายุนะ เราก็ นะเปลี่ยนให้ได้เหมือนกันนะถ้าไม่ถูกใจแต่อันเนี้ยหนูให้ดูเนี่ย ทุกเส้น เนียนๆเลยนะคะ ยางอะไหล่ด้านหลังมีมาให้นะคะ อันนี้ตัวโครงสร้างนะคะ ใต้ท้องรถนะคะ ด้านหลังค่ะคุณพี่ ยังใหม่ไม่มีรอยการใช้งานเลยนะคะ เบ็ดตัวน็อตเนี่ยอยู่ครบทุกตัวเลย นะ อันเนี้ยเหลี่ยมสันฝั่งที่นั่งคนขับด้านข้างตรงนี้นะคะ เหลี่ยมสันเนี่ยดีมากเลย แล้วก็โลโก้โตโยต้านะ อยู่ครบทุกบาน คันนี้ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะ ประวัติดีภายในนะคะ เป็นแบบผ้าค่ะคุณพี่ค่ะ แบบบุนุ่มแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะคุณพี่ค่ะ เบาะไม่มียุบตัวเลยนะคะ โอ้โห สวยมากเลย เปิดให้ดูตรงนี้ นะ เลขเพจอะไรของเขานะ ถ้าเป็นปีใหม่ส่วนมากจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะพี่ค่ะ แล้วก็นี่แคบที่นั่งนะคะ สะอาดสะอ้านใหม่เลย นะ พวกอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรแม่ลงแม่แรงนะ อยู่ในนี้นะพี่นะ นี่ตัว ผ้ายางนะมีมาให้นะคะ สี่จุดนะ เหลี่ยมสันตัวน็อตด้านข้างสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้หน่อย นี่เห็นไหมคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะพี่อยู่ครบทุกตัวนะ จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมภายในเต็มๆไปดูกันเลยค่ะ นี่คุณพี่ขาภายใน ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์นะคุณพี่กระบะแคปเตี้ยนะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที ค่ะคุณพี่คะไมล์หมื่นเดียวอ่ะ ดูสภาพใหม่กิฟเลยนะคะ ดูพวงมาลัยนี่พี่ค่ะ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เนี่ย สภาพแบบโอ้โห ไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ รถหน่วยงานค่ะคุณพี่คะ คันนี้นะได้หน้าจอทัชสกรีนนะ รับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ได้นะคะ โหระบบแบบจัดเต็มมากเลย ปีใหม่ด้วย และนี่ แอร์ค่ะคุณพี่คะ สภาพด้านในนะคุณพี่แทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ power outlet charge มีมาให้นะคะ เกียร์ธรรมดาแบบหกสปีดค่ะคุณพี่เป็นแบบถุงนะ นี่ สภาพใหม่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ ตัวที่เก็บของด้านในนะ ใส่ของได้เยอะแยะเลย ภายในนี่เบาะไม่มีบุบยุบตัวนะพี่นะ ยังใหม่อยู่เลยค่ะพี่ขาเห็นไหมคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ไม่เก็บความร้อนค่ะคุณพี่ และเนี่ยด้านในนะคะ ถุงเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยพี่ขา ใหม่จริงๆเลยคันนี้ เปิดไฟอ่ะ อันนี้ต้องเปิดไฟให้ดูนะ ต้องสตาร์ทรถสักนิดนึง ตัวนี้นะคะ ที่เก็บแว่นนะคะ ดูฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ รอยอักขระเลขยันต์นะคะ ไม่มีค่ะพี่ เห็นไหมคะ สภาพใหม่จริงๆพี่ นะ ตัวนี้เป็นแคปนะคะ แบบเปิดได้นะคะ ที่นั่งนะคะ ด้านหลังนะ ไม่ขาไม่ติดนะพี่แล้วหนูบอกเลยนะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ คือถ้าสมมุติเติมน้ำมันเนี่ยเต็มถังหนูตีไปสักประมาณ พันพันหกอะประมาณเนี้ยพี่นะ ขับกันได้ยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ที่เปิดอ่าประตูด้านข้างนะ ตรงนี้กระจกอะค่ะ เป็นออโต้ทางฝั่งคนขับนะ นี่สวยๆเลย โอ้โห ถือว่าใหม่จริงๆเลย นะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะว่าจะสวยกริบขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่ อันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะพี่สภาพใหม่มากเลยจริงๆนะ เห็นไหมคะ อุปกรณ์การใช้งานอะไรแทบจะแบบ คือไม่ได้ใช้เลยอะชิ้นส่วนเดิมๆคุณพี่สีเดียวกับตัวรถนะคะ แบตเตอรี่นะคะมีกางเต็นท์ตรวจสอบวันให้นะคะ ว่าถ้าหมดอายุเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ แล้วก็จุดแต้มตัวน็อตนะ คิว ซี จากโรงงานนะ อยู่ตามตำแหน่งเดิมอยู่ครบนะคะ น้ำมันน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะพี่นะ นี้นะเห็นไหมคะ สวยมากใหม่เลยรอยคราบสนิมไม่มีเลยเห็นไหมคะ โอ้โห คุ้มค่ามาก ในราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ราคาหายไปเกือบครึ่งนะพี่นะ ราคาหายไปเกือบครึ่งได้รถใหม่ อันนี้โครงสร้างทางฝั่งขวามือกางเต็นท์นะคะ ตัวเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ อยู่ครบทุกตัว โครงสร้างด้านหน้าตรงนี้ค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ ไม่มีรอยขันไขหรือขยับใดๆเลยนะคะ ตัวน็อตตามตำแหน่งอยู่ครบทุกตัวนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ โอ้โห สวยจัดเนี่ยกรอบโคมไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกเลย นะ ใสๆเลยไม่เหลืองเลยนะพี่นะ นี่มาชมในส่วนของอ่ะทางฝั่งซ้ายมือหนูเนี่ยเห็นไหมคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถจุดการผลิตเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะ อยู่ครบ เนี่ยตัวน็อตตั้งนี้อยู่ครบทุกตัวค่ะ ในส่วนตรงนี้เหมือนกัน ซีลยงซีลยางอะไรใช้งานได้ปกตินะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็รอยการผลิตค่ะคุณพี่คะ ถ้าทำสีมานะพี่มันก็จะย่นย่นเรามองสังเกตอะดูด้วยตาเปล่าก็ดูออกแล้วดูรถมือสองอะเนาะแผงกันความร้อนเนี่ยสภาพใหม่เลยนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดค่ะคุณพี่ โอ้โห คุ้มค่ามากคุณพี่ต้องรีบมาจัดเลยนะ เพราะใหม่มากเลยจริงๆนะ ใครที่สนใจนะ หากระบะแคปเตี้ยคุณพี่ปี สองพันยี่สิบสาม รถใช้งานแค่ปีเดียว ต้องมาจัดคันนี้แล้วนะ นี่ทะเบียน เจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะพี่นะ ถ้าสนใจทักเข้ามาเลย ศูนย์หกสี่ห้าสี่หกสี่หกเก้า หรือจะมาหากางเต็นท์นะมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเจอเจอกันนะคุณพี่นะ โอ้โห หนูรีวิวให้ดูรอบคันเลย คันนี้แทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลย เพราะว่าใหม่มากเลยจริงๆนะคะ ย้ำกันอีกที คันนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ เอ็น ที แซด Edition ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์นะคะคุณพี่คะ ราคาคันนี้ตั้งขายที่ สี่แสน สี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเบาๆ เดือนละ แปดพัน กว่าบาทอ่ะออกได้ทุกอาชีพรายได้ขออย่างเดียวอย่าติดแบล็คลิสต์หรือล่าช้ามานะพี่นะ หรือถ้าไม่มั่นใจเข้ามาเช็คเครดิตกับกางเต็นท์ได้ก่อนนะคะสำหรับคลิปวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้น้องกางเต็นท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัพคลิปรถใหม่นะคะ แบบรีวิวเรียวๆก่อนขายได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ